วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำยำถั่วพูกุ้งสด ผมทำเมนูนี้ทีไรหมดเกลี้ยงจานไม่เคยเหลือเลยครับ เป็นเมนูที่ชอบทานกันทั้งบ้าน ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เรามาเริ่มที่ลวกถั่วพูกันก่อนเลยครับ ถั่วพูเราก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือป่นสักครึ่งช้อน ใช้ไฟแรงให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ ใส่ถั่วพูครับ ครับ ลวกพอสลดนะครับ ถ้าใครที่ไม่เหม็นเขียวนะครับ สามารถยำสดๆก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีเด็กๆ หรือว่าถ้ามีคนที่ไม่ชอบความเหม็นเขียวของถั่วพลูเนี่ยครับ ก็ลวกสักหน่อย แป๊บเดียวพอสลดนะครับ ก็ตัก น็อกน้ำเย็นไว้ครับ มันจะได้กรอบ นะครับ หอมแดงซอยบางๆครับ เราจะมาทำหอมเจียวกันต่อ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ตามด้วยหอมแดงซอย ใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ใช้ไฟอ่อนๆเจียวจนหอมแดงเราเหลืองสวยนะครับ นี่นะครับ พอเราเจียวมาได้สีเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยครับ ให้เราไปเทออกจากน้ำมันพักรอไว้ครับ สำหรับน้ำยำนะครับ ถ้าเราอยากให้มีความหอมเนี่ยเราต้องนำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวมาเคี่ยวก่อนครับ หรือไม่ก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลเคี่ยวนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ คนให้น้ำตาลละลาย แนะนำให้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่มีหลายชนิดนะครับ มีทั้งน้ำตาลโตนด มีทั้งน้ำตาลจาก น้ำตาลมะพร้าว พอเราเคี่ยวน้ำตาลละลายแบบนี้ครับ ให้เราใส่น้ำปลาลงไป แล้วพอเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นน้ำปลาแตะจมูกเนี่ย ปิดแก๊สเลย ทีนี้เราก็ไปพักให้เย็นแล้วเดี๋ยวไปรอทำน้ำยำ เคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วมารวนหมูกันต่อครับ ใช้กระทะใบที่เราเจียวหอมเจียวเนี่ยแหละครับ ใช้หมูสับหรือหมูบดนะครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผมก็จะใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ใช้ไฟกลางๆรวน ให้หมูสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราผัดรวนมาสักพักเนี่ยน้ำมันก็จะแห้งจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมันคายน้ำมาอีกรอบนะครับ ประมาณนั้นแหละได้เลย เนี่ยครับ พอเริ่มมีน้ำออกมาแบบนี้ พอเราใส่กุ้งครับ วันนี้จะ ใส่กุ้งสดด้วย ผัดรวมกัน เอาพอกุ้งสะดุ้งพอกุ้งเปลี่ยนสีนะครับ เนี่ยนะครับ พอกุ้งเปลี่ยนสีประมาณนี้ใช้ได้เลยครับ พักรอไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปยำกันเลย น้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้กับน้ำปลานะครับ น้ำพริกเผา น้ำมะนาวครับ คนให้ละลายให้เข้ากันครับ วันนี้จะใส่เป็นนมข้นจืดครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่นมข้นจืดก็ใส่กะทิได้ครับ หัวกะทิ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราชอบนะครับ ทีนี้ก็ใส่หมูกับกุ้งของเรานะครับ คนสักเล็กน้อย ใส่ถั่วพูครับ หอมแดงซอย จะมีทั้งหอมแดงซอยทั้งหอมเจียวนะครับ พริกสดซอย พริกสดนี่จะตำก็ได้ครับ หรือจะซอยก็ได้ นี่ก็คน คลุกเคล้าให้เข้ากัน มาเนี้ยครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันครับยำถั่วพูกุ้งสดเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูครับ เราก็ตานให้ติดหอมเจียวไปด้วยนะครับ มันถึงจะอร่อย น้ำยำนี่แซ่บนัวมากเลยครับ มาก่อนเลย ถั่วพูกรอบๆ กุ้งเด้งๆ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ทำง่ายมากๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ